Get ready.
ไอ้เหี้ยโก้ back shot เหรอ
กูคิดว่า Mister Fantastic มันสนุกนะเว้ย ไอ้หานี่มึงเล่นก่อนกู ไม่ใช่ว่าเราขึ้นไปพร้อมกันหรอกเหรอ
โอ้พร้อมใจกันซับจัง
โอ้ my god กูกูก็เล่นกูเล่น carry แล้ว กูไม่สนใจละ
เอาเด็กก็เออมา
เอา เอา play motherfucking carry for this shit อะไม่
มิสเตอร์ FANTASTIC
I'm a bombastic โอ้โห
damage จะพอจริงเหรอโก้เฮียพอใช่ไหม
เชื่อใจเชื่อใจกูก็แล้วกัน
พอแหละ เออ ไม่ซับมันเยอะไปเฮีย
ไม่ใช่ พอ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 
โอ้ฮอกไอ สวย
เป็นไงล่ะมึง ไม่หยุดยิงไม่หยุดยิงตอนกูกลางไอ้สัตว์ ไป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 เดี๋ยวกูช่วย
เออ ไม่มัน against the world อะก็ เฮีย
โอเค
มันเจ็บหนักเจ็บหนักสวย Problem solved ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ฮ่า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  problem solved double the failure กมโกโน pistol pistol บาซูคา
ไอ้เหี้ยโก้ back shot เหรอ
back shot
Oh man,
เฮ้ย
can't make it. Can't make it. The shit's stuck.
สวยเพื่อน
มานี่มาไหนมึงลงไป
เอเดอะเวิลด์อีกแล้ว
มึงลงไป ที่จริงกูอ่ะเอาง่ายๆนะกูตัวเล่นหลักดูเลตกูจะเป็นพีเตอร์แฟนตาสติกแทงกูจะเป็น VENOM ซับกูจะเป็น
อืม
LOKI
สับกูเป็นล็อกเก็ตเนี่ยแหละ
ล็อกเก็ตฮิวอย่างช้าเลยไอ้สัตว์
เอ้ยโก้แต่มันเขาเรียกว่าไงนะถ้ามันมี Winter Soldier หรือว่า ไอ้นั่นอะ Punisher มันโอเคอยู่กูว่าแต่ถ้าเออฮิวเดียวๆแม่งค่อนข้างเบาแต่กูก็ชอบเล่นอยู่เดียว
มันเอาตัวรอดได้อยู่อะ ถ้าเกิดกูจะเล่นถ้าเกิดกูจะเล่นฝึกอีก sup อีกตัวหนึ่งกูจะเล่นเจฟ เออ back shot bombastic back shot ไอ้สัตว์ว่า
จู่ๆปิงก็ขึ้นไปแล้วนะ
เออ เอาแม็กดิโต นั่นแหละ สวย เป็นไง อันตีบอกกระโปก ไอ้สัตว์
เอานี้ก็ เออ
อ้าว
เอ้ย
ได้ปะ
ไม่ได้ก็มันติ อืม
โอ้โห โดยพลังของเมตานั้น เราจะไม่ยอมแพ้
ไอ้ยมันหนึ่งมันหนึ่ง เออ
Darkseid ไอ้สัตว์ Darkseid ว้า แม่ง
เล่นตัวดีๆไม่เอา
เออ ตัวดีๆมึงไม่เอา มึงให้กูเล่นตัวเนี้ย เออ กูให้ก็ได้นะไอ้สัตว์ BLACK Panther
โอ้กูหนึ่ง
โอเค
เอ้ยสวยก็
โอ้เชี่ยเกือบละ กันติดเลย เออ
กูรอแป๊บนึงไอ้โค้งมันติ
อันติอันติอัดเลยอันติละเลย
เออ โว้ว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  โอ้สวย
โอ้ so easy มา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 อยู่มาอยู่ เดี๋ยวกูไปสร้าง space เอา โอเคเดี๋ยวสร้าง
ไป
space ไปเรื่อยๆมัน
อันติอันติกูจะมาแล้วก็แปดห้า
อ่า
ไม่รู้ซับอันติมาเอ๊ะทีพีทีพีมัน
อืม โอเค เออนั่นแหละ
มันมาล้างสถานะด้วยเหรอ
ตัว
ไอ้ยกูกูเพิ่งรู้ว่าไอ้ตอนอะไรวะ
ฮะ
ชื่อเฮีย Fantastic ขยายร่างแม่งล้างอันติกูเลยไอ้เฮีย
ใช่มันล้างถ้า ถ้าเกิดมันโดนทุกอย่างมันล้างหมดเลย
What the fuck
โอ้โห เฮ้ยสเต็งสเต็งสเต็งออกนอกลู่นอกทาง
เฮีย มันฮิวมันฮิว
โอเค
Problem solved เออ โอ้โห
โอเค
สวยเพื่อนโอ้
โอ้
วัดทีพีไม่ทัน สวยเพื่อน
The final ten seconds!
อู้สวยก็เฮีย
โอ้ กูรอเวลานี้อยู่พอดีเลย
เฮีย สวยมากเพื่อนโอ้โห LOKI เออ
กูรอเวลานี้อยู่พอดีเลย
จาวิสคลิปแดชเชด
Clip that shit Jarvis Jarvis clip that shit Clip that shit Clip that shit bitch Clip that motherfucker Fuck อ่ะ อย่างนี้แหละครับเขาเล่นอย่างนี้
เออ เออลอง เออ
Fucking Jarvis clip that shit clip that shit bitch clip that shit clip that shit
อืม
อ๋อมันคุ้มมันอะคุ้มไหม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 
ตายโอ้โหกูตายเลยสัตว์เอ้ยสัตว์แม่งไม่อยู่
คุ้มไหมไอ้ควาย อยากเล่นกูมาไม่ใช่เหรออยากเล่นกูมาไม่ใช่เหรอ แหม แหมแหมแหม
มีแต่รั่วไอ้เหี้ย เจอเมตา
แม่งเจอพลังแห่งเมตาเข้าไปละมึงหงอยเลยดิ มึงคิดว่ามึงเล่นสตอมสองแล้วมึงจะโหดเหรอ?
เออ